การปลูกเห็ดฟางนะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการจัดการฟางข้าวที่ได้ผลดี มีประสิทธิภาพสูง และสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ จนบางรายนะคะ ยึดเอาอาชีพปลูกเห็ดฟางเป็นอาชีพหลักเลยทีเดียวค่ะ อย่างเช่นชาวบ้านในพื้นที่อำเภออุทัย อำเภอท่าเรือ และอีกหลายแห่งนะคะ ก็มีการปลูกเห็ดฟางกันอย่างแพร่หลาย ถือเป็นทางเลือกในการจัดการปัญหาการเผาฟางข้าว ที่สามารถพลิกผันก่อให้เกิดรายได้อย่างเป็นกอบเป็นกำเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงวิธีการปลูกเห็ดฟางในโรงเรือนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วการปลูกเห็ดฟางสามารถปลูกได้หลายรูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในโรงเรือน ปลูกกับกองเตี้ย กับตะกร้าพลาสติก บ่อปูน หรือแม้แต่การปลูกลงแปลงก็สามารถทำได้นะคะ แต่ที่สำคัญก็คือ วัสดุปลูกต้องมีคุณภาพดี ไม่มีสารเคมีตกค้าง อย่างฟางข้าวที่นำมาใช้ปลูกก็ควรปลอดเคมีมาตั้งแต่ระยะเป็นต้นข้าวนะคะ เพราะสารเคมีที่มีการตกค้างจะส่งผลต่อการเจริญเติบโตของเห็ดฟางได้ค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะคะนั่นก็คือ หนึ่ง โรงเรือนควรมีการจัดให้มีการระบายอากาศที่ดี และสามารถควบคุมอุณหภูมิและความชื้นได้ค่ะ สอง ฟางข้าว สาม หัวเชื้อเห็ดฟาง สี่ ปุ๋ยอินทรีย์ เช่น ปุ๋ยขี้วัวหรือปุ๋ยขี้ไก่ค่ะ ห้า น้ำสะอาด หก พลาสติกคลุมค่ะ และขั้นตอนในการปลูกนะคะ หนึ่ง การเตรียมฟางข้าวค่ะ ต้องแช่ฟางข้าวในน้ำค้างคืน เพื่อให้ฟางเกิดความนุ่มและชุ่มน้ำค่ะ สอง เตรียมโรงเรือนโดยการทำความสะอาด และเตรียมพื้นที่สำหรับการเพาะเห็ดค่ะ สาม วางฟางข้าวที่แช่น้ำแล้วลงบนพื้นโรงเรือนเป็นชั้นๆเป็นขั้นๆขึ้นไปค่ะ สี่ ใส่ปุ๋ยและหัวเชื้อเห็ด โดยการโรยปุ๋ยอินทรีย์และหัวเชื้อเห็ดฟางลงบนฟางข้าวค่ะ ห้า ทำชั้นเพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะคะ โดยทำซ้ำขั้นตอนที่สามและขั้นตอนที่สี่ จนเต็มพื้นที่โรงเรือนเลยค่ะ หก คลุมฟางข้าวด้วยพลาสติก เพื่อรักษาความชื้นและอุณหภูมิค่ะ เจ็ด การรดน้ำนะคะ ให้รดแบบพอชุ่ม และคอยตรวจสอบความชื้นและอุณหภูมิในโรงเรือนอย่างสม่ำเสมอ การเก็บเกี่ยวนะคะ สามารถเก็บได้หลังจากที่มีการปลูกไปประมาณ สิบถึงสิบห้า วันค่ะ เห็ดฟางก็จะเริ่มงอกค่ะ เคล็ดลับนะคะก็คือการควบคุมอุณหภูมิในโรงเรือนให้อยู่ในระหว่างระดับที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ และการรักษาความชื้นในโรงเรือนให้อยู่ประมาณที่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และต้องคอยตรวจสอบและป้องกันการเกิดเชื้อราหรือแมลงที่อาจทำลายเห็ดได้นะคะ และที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือ วัสดุปลูกอย่างฟางข้าว ควรเป็นฟางที่มีประสิทธิภาพ ไม่มีสารเคมีตกค้างนะคะ เพราะถ้ามีสารเคมีตกค้าง ก็จะส่งผลต่อการเจริญเติบโตของเห็ดฟางได้นั่นเองค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ เมื่อมีการเก็บเกี่ยวผลผลิตเห็ดฟางแล้ว ก็สามารถนำฟางที่ใช้ในการปลูกจากเห็ดฟางนั้น มาทำเป็นปุ๋ยชั้นดี ปลูกพืชผลพันธุ์อะไรก็เจริญงอกงาม เจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ อย่างชาวบ้านในพื้นที่อำเภออุทัยนะคะ เกษตรกรบางท่านก็จะนำฟางเหล่านี้ไปปลูกผักสลัด ผักเคล ผักคอส และนำส่งขายที่ตลาด สร้างรายได้เพิ่มอีกช่องทางหนึ่งได้ด้วยนะคะ